สวัสดีค่ะ Ep แปดสิบขีดหกหกค่ะ ช่างรันคะสวัสดีค่ะ พร้อมยังคะ
<laughs> สวัสดีครับ ยังไม่พร้อม
พร้อมเถอะค่ะ ดิฉันไม่มีเวลาแล้ว
ยังไม่พร้อม
ดิฉันจะรีบคอนเทนต์จบๆแล้วดิฉันก็จะไปทำงาน หรือว่าช่างรันจะไปซักผ้าแทนดิฉันคะ ทำงานบ้านแทนดิฉันคะ
แหม ผมลูกผู้ชายอกสามศอกไปซักผ้าได้ไง มีกี่ผืน
<laughs> น่ารักจริงๆเลย ทำอะไรคะน่ะ เขาดำ
คอเข้าด้านเรียบร้อย
ขายไหมคะเล่มนี้
แปดร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบค่ะ เหล็กอะไรคะเนี่ย
เหล็กแหนบครับเหล็กแหนบ
แต่ดูใบมันยาวจังเลย
หนา หนาที่สุดก็เจ็ด
ชด เสร็จหรือยังคะ
อ่าเดี๋ยวเปิดคมเสร็จ
อ๋อ เดี๋ยวจะให้ช่างรันโชว์การเปิดคม เพราะว่าถ้าลูกค้าเรียกร้องมาว่า ไม่ค่อยเห็นการโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายโยกย้าย
เปิดโคมก็เสร็จแล้ว เปิดโคมก็เสร็จแล้ว
เขาเรียกเปิดเกสรเหรอคะ หรือว่าไงคะ
อ่าเปิดคม ไงดีอ่ะ
นี่
อธิบายลำบาก
ดิฉันจะไม่เข้าใกล้เพราะว่ามันจะมีสะเก็ดไฟ เดี๋ยวเสื้อดิฉันจะเป็นรู เราเราต้องเอามือ เอามือทดลองดูเหรอคะ
เออลองลองปาดดู ลองจับดูครับว่ามันมีเกสรเพิ่มมามาอย่างถ้ามีเกสรแล้วแสดงว่ามันเป็นการล้มของคมละ ล้มไปข้างหนึ่งก็ได้ละ แต่ต้องทำให้ได้เท่ากันสองข้าง
ท่านลูกค้าคะท่านลูกค้าท่านไหนที่มีดที่บ้านไม่คมนะคะ ส่งมาให้ช่างอรัญได้ค่ะ ไม่ต้องไปทำเอง ถ้าทำทำเองไม่เป็นนี่อะไรมันจะเสียหายนะคะ
เดี๋ยว
ช่างอรัญ
ฮะ คมมันล้มไม่เท่ากัน
อ๋อ มันก็เลยจะคม
การล้มของคมจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
มาตามมาเลยครับ
ทดสอบเลยนะคะ
อ่า
แปดร้อย
โอ้เลยนะ
แปดร้อยเก้าสิบแหนบ
แปดร้อยเก้าสิบ
ใบยาวเท่าไหร่นะคะ
ใบยาวสิบสี่นิ้วครับ
อ๋อ นี่ นี่นี่ทำอะไรคะช่างอรัญ
เก็บเกสรคมครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายให้ดูหรอกนะคะ เพราะว่าช่างอรัญเขินค่ะ
กระดาษไม่มีนะมีกระดาษไหม
เรายังไม่ได้โชว์ค่ะช่างอรัญเดี๋ยวเราโชว์ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็แล้วก็วัดขนาดเลยได้ไหมคะ
นี่เลยครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมหากระดาษแป๊บนึง ได้ไหม
แล้ว ได้แล้วเอาไม้บรรทัดมาด้วยนะคะ
ได้ครับ
เพราะว่าจะได้รู้ว่าใบยาวกี่นิ้ว แต่ว่าเป็นเหล็กแหนบใช่ไหมคะ
แหนบตัวนี้แหนบไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแหนบสิบล้อครับตัวนี้
โอ้มิน่าดูมันดูว่ามันหนาอะค่ะ
มันมีอยู่ชุดหนึ่งที่มาเป็นแหนบอะแหนบสิบล้อที่ผมมาใช้อยู่อะตัวนี้เป็นแหนบสิบล้อที่ยังเหลืออยู่เล่มหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ตัดไว้อะนะคะตัดตัดตัดแล้วมาตีทิ้งไว้
ครับ
กี่นิ้วนะคะช่างอรัญโชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์ก่อน ยังไม่ได้โชว์เลยจ้ะ
อ๋อโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
จ้ะ
อ๋อ
โชว์ก่อนอย่าเพิ่งวัดจ้ะ ยังไม่ได้เห็นรูปประพันธ์สันฐานชัดเจนค่ะช่างอรัญ
<laughs> แหม
รีบจังเลยอ่ะ เดี๋ยวดิฉันถอยลงไปนิดนึง เท่าไหร่นะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนโชว์ อ่ะ มือตื้อๆไม่เห็นอยู่ดีช่างอรัญไม่เห็น
ไม่เห็นเห็นหัวล้านไหม
เออโอเคแล้วค่ะ ก็ก็ก็ไม่เห็นอยู่ดี ช่างอรัญหมุนไม่ถูกต้อง
อ่า อ่า
ก็หมุนไปอ่ะ เออ อย่างนี้ค่ะเห็นแล้วค่ะ มันงั้นมันไม่ได้เห็นความวาวของใบอะค่ะอ๋อ
อ๋อใครถ้าใครอยากจะเห็นก็ซื้อไปนะครับไม่มีปัญหาเห็นของดีของจริงแน่นอนเห็นชัวร์
อืม
<laughs> เป็นไง
โอเค ชัดแล้วค่ะ
โอเค
มา
อ่ะฮะ
แล้วก็บอกขนาดเลยค่ะ
ใบ สิบสี่จุดห้า
โอ้สิบสี่ครึ่ง
สิบสี่ครึ่งครับ
ใบยาวนะคะ
ครับใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด
ค่ะ
ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ตลอดแนวนะฮะเสมอครับเป็นใบเสมอ
สันค่ะ
สันหนาเจ็ดมิล
เจ็ดมิล
ครับ
ด้าม
ด้ามยาวแปดนิ้ว
ค่ะ น้ำหนักประมาณช่างอะไรคิดว่า
น้ำหนัก น้ำหนักโดยประมาณยังไม่ได้ชั่งเลยครับ
เดาเดาเอา
ก็ประมาณเจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยกรัม
โหหนักขนาดนั้นเหมือนกันเหรอคะ
หนัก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  เพราะความหนาไงหนาเจ็ดมิล
อ๋อ ก็จะก็ประหยัดแรงนะคะ ฟันเหมาะแหละ
ก็ ฟันหนักๆได้ครับ
ค่ะ
นี่นะครับเห็นไหมฮะขึ้นคมเมื่อกี้เปิดแป๊บเดียวเนี่ยไม่ยาก นี่นะครับนี่ เอาอะไรดีไม้ไผ่เลยไหม
ไม่ไผ่เลยสิจ๊ะ
นี่นี่นี่
แน่นอนที่สุด
นี่ไม้ไผ่เลย นี่ตามันใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ใช่ยายนะ
จ้ะ
โอเค
ตาค่ะไม่ใช่ยาย
นี่ฟันเบาๆ
โอ้ไม่เห็นได้ใช้แรงเลยเนาะช่างรันเนาะ
นี่ฟันเบาๆก็ขาดแล้ว นี่ นี่ฟันเบาๆก็ขาดแล้ว
โอ้ ท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบครับ
ค่ะ รวมส่ง ช่างรันขอต่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
มีเล่มเดียวนะเดี๋ยวเขาไปต่อนะ
เออนั่นแหละ งั้นขอสัก
นี่ นี่
หกร้อยห้าสิบได้ไหม นะคะ
เฮ้ย
น่า
หมดแล้ว
รวมส่ง
ฮะ
หกร้อยห้าสิบรวมส่ง นะคะ
เอามีเล่มเดียวครับหกร้อยห้าสิบรวมส่งครับมีเล่มเดียว
ถ้าเล่มต่อไปก็แปดเก้าก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ผมบนขานะครับนี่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 ครับ
แจ๋วเลยจ้ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
แล้วจะจะจะได้ของถูกเนี่ย
หกร้อยห้าสิบค่ะแปดร้อยเก้าสิบไม่ขาย
กับแม่ค้า แม่ค้าลดให้จังเลย
จ้า
<laughs>